สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับเราได้ สินค้ามาอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับนี่ นี่ ครับ นี่มีรหัสมาด้วย สดๆร้อนๆเลยเราสั่งจาก ลาซาด้า ปรากฏว่าร้านอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองอยู่ อีกอำเภอหนึ่ง <laughs> นะฮะ จังหวัดเดียวกับเรานี่เองแต่อยู่คนละอำเภอ แต่เขาไปวางขายใน ลาซาด้า เราก็ไปเจอกันใน ลาซาด้า โอเคครับแกะเลยแพ็คมาใช้ได้นะครับ นะครับ มาใช้ได้มันคืออะไร อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็กล่องไปรษณีย์ธรรมดาอ๋อ มันคืออุปกรณ์ เดี๋ยวจะแกะดูสิ ใช้ แผ่นพลาสติกฟองอากาศคลุมมานะครับติดเทปกาวมาอย่างดีเลยก็ถือว่าโอเคนะ ในการแพ็คใช้ได้ครับถึงแม้ว่าในกล่องมันจะไม่มีวัสดุ การขยับเขยื้อน ให้มันล็อกนิ่งอะไรไม่มีมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาได้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็สินค้าก็เป็นแค่นี้เองนะครับ สินค้าพร้อมส่งแค่แปดสิบกว่าบาท นี่นะ แพ็คมาด้วยตัดเลยเอามาดูกันเลย อ๋อนี่ครับ มันก็คือตัว ตัวจับ กล้อง นะฮะตัวจับกล้องมือถือหรือกล้อง Action Cam ติดหน้ากระจก นะครับติดหน้ากระจก เอ๊ะเราสั่งกันอย่างยาวเลยมันยาวเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะเนี่ย หรือว่ายาวสุดเป็นแค่นี้เราดูในรูปแล้วก็มีนี่อีกอันหนึ่ง นะมีอุปกรณ์มาอีกชิ้นหนึ่ง ตัดเลย เอาห่อมัดมัดมัดกันมา โอเคถุงพลาสติกใส่ลังไว้ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ต่อเพื่อจับกล้อง Action Cam นะครับ จับกล้อง Action Cam แล้วก็ติดกับหน้ากระจกรถ อันนี้ก็จะห้อยอยู่ ตรงนี้ก็คือ ดันให้เกิดสูญญากาศนะครับ นี่ก็ปลด นี่ล็อก อันนี้ปลด ก็โอเคดีนะครับอันนี้หมุน อ๋อหมุนว่าเราติดปั๊บเราจะเอามุมแค่ไหน เราจะเอาแบบนี้ก็ได้โอเค ก็ต้องดูลักษณะกระจกรถเรานะครับว่าจะมันมันจะยังไงนะครับ มันบิดได้อย่างนี้ก็ได้นะฮะถ้าติดกระจกด้านนี้ก็อย่างนี้ก็ได้ ฮะ หรือติดอย่างนี้ แล้วไปแบบนี้ก็ได้ ฮะ ถ้าติดกล้องถ้าติดมือถือก็เอาตัวจับมือถือ มาหมุนเข้าตรงนี้ก็สามารถที่จะจับมือถือได้นะครับแต่ถ้าเป็นกล้อง Action Cam เราก็ใช้ตัวนี้ จับ Action Cam นะฮะ ก็โอเคอยู่นะครับก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะเนี่ยพลาสติกก็โอเคนะแข็งแรงนะครับแข็งแรงแต่นี้ มันจะพอพอเราพอเราปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นตัวล็อกหมุนล็อก ปึ๊บมันก็ไม่ไปแล้วโอเคอยู่นะครับทีนี้ก็ไปเอาไว้ พิสูจน์กันอยู่ว่าเวลามันจับกระจกเนี่ย เนี่ยจับกระจกเนี่ย มันจะอยู่แน่นมากน้อยแค่ไหนให้รถตก ตกหลุมหรือปีนก้อนหินสองรอบหลุดหล่นมาทั้งยวงทั้งกล้องทั้งขาจับก็แย่เหมือนกันเดี๋ยวต้องต้องไปใช้ก่อนนะครับต้องไปต้องไปใช้เราจึงจะรู้ว่า มันมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงจุดด้อยจุดเด่นมันโอเคอยู่แล้วล่ะเนี่ย จุดเด่นก็คือมันติดกระจกแล้วมันก็สามารถที่จะห้อย นะห้อยกล้องส่องออกไปหน้ารถได้สบายในแนวนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ นี่ก็คือ อุปกรณ์ สำหรับ จับกล้อง Action Cam หรือมือถือติดกระจกหน้ารถยนต์นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมคลิปแกะกล่องตรวจสภาพสินค้าออนไลน์กันนะครับใครที่อยากจะเข้าไปดูว่าเรามีสินค้าออนไลน์สั่งสินค้าอะไรอะไรมาบ้างแล้วก็เราตรวจสอบแล้วเราเจอปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าเข้าไปดูได้ใน ในช่องของเรานะครับใน playlist ชื่อ ตรวจสภาพสินค้าออนไลน์นะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับ ยังไงก็ ฝากฝากกัน ด้วยนะครับฝากฝากกันด้วยนะครับยังไงเราก็จะไปเยี่ยมไปเที่ยวบ้านเพื่อนๆทุกๆบ้านเหมือนกันนะครับโอเคครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ